การถ่ายภาพมีประโยชน์และมีบทบาทเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนเราเพิ่มมากขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันการถ่ายภาพไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากอีกต่อไป เพราะผู้ผลิตกล้องได้พัฒนาให้กล้องถ่ายภาพมีขนาดเล็กลง ใช้งานง่ายขึ้น แต่ทว่าการถ่ายภาพในสตูดิโอก็ยังดูเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆคนอยู่ดี เพราะว่านอกจากจะถ่ายภาพเป็นแล้ว ก็ยังต้องมีอุปกรณ์และเทคนิคในการจัดแสงไฟในแบบต่างๆอีก ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์และเทคนิคในการจัดไฟในสตูดิโอกันนะครับ อย่างที่ 1 กล้อง แน่นอนว่าถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องมีกล้องครับ 2. ขาตั้งกล้อง เป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราสามารถหามุมกล้องได้ง่ายขึ้น เพราะขาตั้งกล้องจะสามารถปรับขาให้สูงขึ้นได้ตามความต้องการ และทำให้ภาพที่ถ่ายออกมาไม่เบลอหรือสั่นตามมือได้ 3. Reflector จะช่วยในการกระจายแสงและทำแสงสะท้อน 4. Softbox จะเป็นตัวที่ช่วยกระจายแสงและยังส่องแสงจากตัวของ softbox ไปยังมุมที่แสงไม่สามารถเข้าถึงได้อีกด้วย 5. เครื่องวัดแสง เครื่องวัดแสงสามารถวัดแสงได้ทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ระดับของแสงที่ใช้นั้นสมดุลกับภาพที่ถ่ายยิ่งขึ้น ยังช่วยให้เราไปตั้งค่าแสงในกล้องถ่ายภาพได้อีกด้วย 6. ไฟแฟลชจะเป็นตัวที่ใช้แทนแฟลชที่ออกมาจากกล้องถ่ายภาพ เพื่อให้ได้แสงแฟลชที่คมชัดมากขึ้น เพราะการถ่ายภาพในสตูดิโอเราต้องใช้แสงจากแฟลชเข้ามาช่วย เพื่อให้ได้แสงตามที่ต้องการ 1. การจัดแสงแบบแยก วิธีการจัดคือ จัดให้แหล่งกำเนิดแสงทำมุม 90 องศากับใบหน้าด้านหนึ่งของแบบ จะทำให้ใบหน้าครึ่งหนึ่งสว่าง และใบหน้าอีกครึ่งหนึ่งมืด การจัดแสงแบบนี้จะเพิ่มความลึกลับให้แก่ภาพ 2. การจัดแสงแบบแรมบรันต์ วิธีการจัดคือตั้งแหล่งกำเนิดแสงให้อยู่สูงและสาดแสงลงไปที่ตัวแบบ จากนั้นวางตำแหน่งแสงให้อยู่ที่ 45-60 องศา การจัดแบบนี้จะทำให้สามารถสื่ออารมณ์ของแบบได้มากขึ้น 3. การจัดแสงแบบผีเสื้อ วิธีการคือจัดให้แหล่งกำเนิดแสงอยู่ที่ด้านบนและหลังกล้องถ่ายรูปโดยตรง จะเกิดเงาใต้จมูกเป็นรูปคล้ายผีเสื้อ การจัดแสงแบบนี้จะทำให้ใบหน้าของแบบดูเรียวและเล็กลง 4. การจัดแสงแบบขว้าง จัดให้แหล่งกำเนิดแสงอยู่ที่มุม 45 องศา และหันใบหน้าของแบบทำมุมประมาณ 75 องศากับแหล่งกำเนิดแสง เหมาะกับแบบที่มีใบหน้าแคบ เพราะการจัดไฟแบบนี้จะทำให้หน้าแบบดูกว้างขึ้น 5. การจัดแสงแบบแคบ จัดให้แหล่งกำเนิดแสงอยู่ที่มุม 45 องศา และหันหน้าของแบบไปทางแหล่งกำเนิดแสงเล็กน้อย การจัดแสงแบบนี้จะทำให้แบบดูมีใบหน้าที่แคบลง ทำให้ดูมีความลึกลับ เอาละครับ เมื่อมีอุปกรณ์แล้ว จัดไฟเป็นแล้ว เท่านี้เราก็ไปหาแบบมาถ่ายกันได้เลย